โอ้โหเห็นไม้มงคลเข้ามาโยนทิ้งแล้ว น่าสงสารนะนะอันนี้เป็น ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นนกน้อยนำโชคหรือเปล่านะ ก็เห็นต้นอย่างนี้ แล้วอีกต้นหนึ่ง มันก็คล้ายกับ หยกมงคลไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ แต่ว่า เห็นแล้วสงสารเดี๋ยวนั้นก็เอาไปเลี้ยงนะ เดี๋ยวต้องเอาไปปลูก ว่ากันอีกทีหนึ่ง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
แล้วน้าเล็กก็ยังดูไม่ออกว่ามันคือต้นอะไรนะ แต่ว่าก็อยู่ในตระกูลพวกไม้มงคลนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะจัดการ ตัดนะ ตัดเป็นแยกกิ่งชำนะ ความสูงน้าเล็กก็จะเอาประมาณนี้ประมาณสักหนึ่งฟุตเนี่ย ตัวนี้ก็จะลงเป็นกอหนึ่งนะ ส่วนที่เหลือก็เนี่ยพวกนี้ก็จะชำนะ เดี๋ยวคอยดูกันฮะว่าจะได้เป็นยังไง น้าเล็กก็จะตัดเลยตัดให้ความสูงประมาณสักหนึ่งฟุต ตัดออกไปเลยฮะกิ่งพวกนี้ ไม่ใช่ตัดทิ้งนะก็ ตัดเอาไปชำนะชำใหม่ วันนี้ก็จะได้ความสวยงามคือสูงประมาณนี้นะ ส่วนรากของเขา ก็คิดว่าโครงสร้างรากเขาดีอยู่นะ เจ้าของเดิมคงเลี้ยงไว้แล้วจนดินแห้งนะ สภาพไม่มีละไม่มีสภาพที่จะ เอา อาหารนี้ไปเลี้ยงลำต้นใบก็เลยร่วงหมดนะเขาก็คิดว่าตายตายแน่ๆ แล้วก็เลยตัดทิ้ง ไม่เป็นไร เดี๋ยวน้าเล็ก ตัดแต่งรากสักนิดหนึ่ง ไม่รู้ฮะใครจะทิ้งแต่เราก็เห็นว่ามันมีคุณค่าเราก็จะ เลี้ยงดีกว่า กรรไกรไม่คมอ่ะประมาณนี้อย่างเงี้ย นี่ ส่วนพวกกิ่งพวกนี้ เดี๋ยวนั้นเลยก็จะ ตัดแยกไว้ก่อนนะ ตัดแยก ตากไว้ก่อนนะ ยังไม่ชำเลยเพราะว่า มันยังเปียกอยู่ยังมียางอยู่ ก็จะ ตากไว้ให้ยางมันแห้ง คือมันรู้ รู้คุณค่าของต้นไม้นะเรารู้คุณค่าของต้นไม้ คนไม่รู้ก็ไม่เป็นไรเขาก็ เลี้ยงเบื่อแล้วเขาก็ทิ้งนะ แต่เรา ไม่ทิ้งครับน้าเล็กเห็นแล้วเก็บทันทีเลย ใครจะว่ายังไงก็ช่าง นี่ครับ หลังจากตัดแล้วโอ้โหได้เยอะมากๆเลย เราก็จะเก็บไว้เอาไว้ชำนะเดี๋ยวน้าเล็กก็จะพักไว้ก่อนนะ จะเอาพักไว้ สักวันหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ มาปลูกกัน เนี่ยได้เยอะ ส่วนต้นนี้ ดูดอกมันสวยนะ มันเหมือน ต้นหยกอะแต่น้าเล็กไม่รู้จริงๆว่ามันชื่ออะไรนะแต่ว่าคล้ายๆนะ ใครรู้ก็บอกกันทีนะ เนี่ย คิดว่าเราก็จะตัดชำเหมือนกันนะ ตัดกิ่ง พวกนี้ เพราะพวกตระกูลเหมือนตะบองเพชรอะมันก็น่าจะชำได้เหมือนกัน เนี่ย จะตัดเป็นท่อนๆเลย สัก เอาสักสามท่อน มันมีหนามนะ ต้องหลับตาตัวยางมันกระเด็น เนี่ย เรียบร้อย ได้ห้าท่อน ส่วนต้นนี้ก็จะ ลงชำไว้นะเนี่ยอย่างนี้ ลงชำไว้ เดี๋ยวไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่างๆค่อยทำ วันนี้ก็แค่มาเตรียมอย่างนี้เฉยๆนะเห็นแล้วสงสาร มันหมดความงามคนเลยทิ้ง ก็คงเพราะว่าไม่ได้ให้อาหารมันไม่ได้ให้น้ำมันนะ ปุ๋ยไม่มีน้ำไม่มีมันก็แย่เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวน้าเล็กจะเลี้ยงมันจะฟื้นหรือเปล่านะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ น้าเล็กก็จัดการเรียบร้อยนะเนี่ย คือยังไม่รู้ว่าต้นอะไรนะแต่น่าจะเป็นตระกูลของพวกสแยกพวกไม้มงคลนะ นกน้อยนำโชคหรือว่าต้น อ่า นางกวัก ก็ต้องรอดูใบฮะนะเพราะน้าเล็กยังไม่เห็นเห็นแค่ต้นมัน นะ โดนทิ้งนะสงสาร เนี่ย ต้นนี้ก็เหมือนกันนะน้าเล็กก็ยังไม่รู้จักชื่อแต่ว่ามันคล้ายๆกับพวกหยกนะ ใครรู้ชื่อก็บอกกันด้วยนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็เป็นการ เก็บไม้ที่ถูกทิ้ง มา ดูแลใหม่นะ ก็หวังว่า จะรอดนะเป็นไม้มงคลให้เรานะ มันไม่เป็นมงคลสำหรับคนอื่นก็ขอให้เป็นมงคลสำหรับเราสำหรับเราก็แล้วกันนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ